ขึ้นอยู่ทางคณะกรรมการกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะเชิญชมเชิญฟังได้ณบัดนี้เชิญครับ
อสมหมดเลยมั้งเลยครับทั้ง5 คน ไม่5 ถึง 7 คนครับ ไลฟ์สดเลยครับไลฟ์ช่องนี้ไลฟ์สด
ลงช่องครับลงช่อง
ไปประเมินโรงเรียนกันร้องเพลง
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่ พร้อมทั้งคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน พวกดิฉัน คณะสรภัญญะ บ้านท่าลี่หมู่14มาขับร้องสรภัญญ์มื้อนี้ มีสองบทกลอน บทกลอนที่หนึ่งก่อนแนะนำตัว บทกลอนที่สอง ก่อนบุญทอดเทียน ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พวกดิฉันสรภัญญ์ ด้วยกันอยู่ห้าคน เรื่องที่ว่าเป็นคนต้นสุขารมคนที่สอง จริยวัตรคนที่สามน้ำใจงามเสียงก็ดี คนที่สี่จุราลักษ์สุขเลือดี น้ำโสภา คนที่ห้าชื่อสงกรานต์ ใกล้ชิดจิตผ่องใส ห้าคนเป็นชนะ คนใกล้ไกล รู้จักดี ขวัญใจ บ้านท่าลีคน รู้ดีสรพัน เคยไปเข้าแข่งขันในวงการรู้จักดี ครองแชมป์มาทุกปีชา ท่าลีแสนภูมิใจ ครั้งนี้ก็อาศัยแรงร่วมใจ สามัคคี พี่น้องตำบลท่าลีสามัคคี ดีต่อกัน ผู้ใหญ่บ้านพ่อนายกจะเป็นปันงานดูแล ท่าลีบอกเคยแพ้งาน ดูแลความปลอดภัย บริการก็ฉับไว หน่วยกู้ภัยอปพร หน่วยงานอบต.จัด ไว้รองบประมาณ ร่วมมือกันทุกด้านบริหารกันด้วยดี นี่คือตำบลท่าลีมา คนดี อุดมการณ์ เสื้อพอถึงลูกหลานบริการกลับขึ้นมา ท่าลีก้าวรุดหน้าผา ท่านาทุกทุกอย่าง น้ำไหล ไฟสว่างมีหนทางสะดวกดี มีงานประเพณีวน เดือนสี่บ่ได้ขาด งานบ นมหาชาติบ่ได้ขาดทุกปี อุดมด้วยคนดีชาว ท่าลีแสนภูมิใจ สรพันขอพักไว้ แนะนำให้ทอนเพลิน ดูก่อน นี้ก ชน ทุกคน ทั้งหญิงชาย
เอาเฮ็ดหยัง
ฟังฉันจะ บรรยายหญิงและชายฟังให้ดี
อีกสอง
เนื่องด้วยปัจจุบันสิ่งสำคัญประเพณี รอยรอ ลงทุกทีเพราะไม่มี คนฟื้นฟู
พี่ได้ใบรายงานแล้ว
แต่ก่อนอยู่อย่างไร เพียงใด ใคร ก็รู้
วิทยากรให้มอเกษตร
สมัยคุณยาปู ฟังดู มวนอี
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมว่าท้องถิ่น
เทศกาลเข้าพรรษา มวนนักหนา อย่างวันนี้
จะส่งไปนะเพราะว่ามี
อีสานประเพณี มีพิธี การทอดเทียน แข่งคมแข่งขบวนแข่งสำนวนที่เราเรียน มวนลายการทอดเทียนทำหมุนเวียนทั่วหมู่บ้าน
คุยกันว่าเราจะทำดูแล
บัดนี้พวกเราเอ๋ยอย่าละเลยเกินประมาณ ของเก่าเฮาอีสานทุกทุกท่านอย่าทำลาย
เป็นที่ปรึกษา
จากใจ พวกดิฉันสรพันธ์หมู่14
เราจะโอนไปมัน
ส่งเสริมทาง ท่านหลายหญิงและชายช่วยกันเถิด
เออดีดีทำใหม่ โอเค บ่เป็นหยัง จบ เริ่มใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าตอน มันพอแล้วก็เขาก็อยากทำพอดีแหละครับ เรื่องตัวนี้มา